เมื่อการออกตะลุยโลกกว้างจะทำให้ทุกคนได้พบกับความลับ ความรู้ และความสนุก นี่คือรายการท้าให้อ่าน The Reading Hero กับภารกิจที่เหล่าคู่หูฮีโร่นักอ่าน จะต้องมาสะสมขุมทรัพย์หนังสือ เพื่อมอบให้กับมูลนิธิยุวพัฒน์ จนถึงตอนนี้ผ่านมาแล้ว 7 สัปดาห์เหล่าคู่หูฮีโร่นักอ่าน ช่วยกันสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้แล้ว 55,000 บาท และวันนี้เราจะพาทุกคนออกตะลุยไปเรียนรู้เรื่องราว เกี่ยวกับสถานที่สำคัญทางศาสนาของประเทศไทย ที่นี่เลย และผู้ที่จะพาทุกคนไปไขความลับ เรื่องน่ารู้ของสถานที่แห่งนี้ก็คือ พิธีกรของเรา พี่กบโกศลครับ
สวัสดีครับ นี่คือท้าให้อ่าน The Reading Hero ครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับศาสนสถานที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่และก็สวยงามครับ องค์พระปฐมเจดีย์
และหนังสือที่พาพวกเราออกเดินทางกันมาถึงที่นี่ก็คือ มงคลทั่วไทยไหว้ 99 พระธาตุเจดีย์ หนังสือที่รวบรวมประวัติความเป็นมาของสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา อย่างเช่น พระปรางที่สวยงามริมแม่น้ำเจ้าพระยา อย่างพระปรางวัดอรุณราชวราราม วรมหาวิหาร พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดเชียงราย อย่างพระธาตุดอยตุง และเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พระปฐมเจดีย์ ที่วันนี้คุณผู้ชมจะได้มาเยือน และได้เห็นของจริงกันแบบเต็มๆตา ประเทศไทยมีประชากรที่นับถือศาสนาพุทธอยู่จำนวนมาก และมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับพุทธศาสนาเป็นเวลายาวนาน ทำให้เราสามารถพบเห็นวัดวาอาราม รวมถึงศาสนสถานอยู่มากมาย เช่นเดียวกับในวันนี้ที่เราได้มาเยือนจังหวัดนครปฐมแน่นอนว่าสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งที่ต้องมาให้ได้เลยก็คือ พระปฐมเจดีย์ ศาสนสถานคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่ โดยประวัติความเป็นมาของพระปฐมเจดีย์ได้บันทึกเอาไว้ว่า ถูกค้นพบโดยรัชกาลที่ 4 ต่อมาได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะ พร้อมกับพระราชทานนามให้ใหม่ว่า พระปฐมเจดีย์ และคู่หูฮีโร่นักอ่านที่หยิบหนังสือ แล้วออกมาตะลุยพระปฐมเจดีย์ไปพร้อมทุกคนในวันนี้ คนแรกน้องนนท์เด็กที่ชอบการเข้าวัดและชอบศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา
สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์ครับ นนท์ไปวัดและนนท์รู้สึกผ่อนคลายมีสติครับ แล้วก็สนุกด้วยครับ และนนท์ก็ไปหาหนังสือที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาอ่านครับ เพราะว่ามันจะได้มีสติมันมีปัญญาครับ
อีกคนน้องแตงกวาสาวน้อยตัวเล็กอายุ 5 ขวบ ผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแตงกวาค่ะ ชอบไปเที่ยวค่ะ ชอบไปทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ สวนสนุก สวนน้ำค่ะ ไปไหว้พระด้วยนะคะ หนูก็ชอบเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้ทั้งคู่ก็พร้อมแล้วที่จะไปรู้จักกับพระปฐมเจดีย์กันให้มากขึ้น องค์พระปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่รูประฆังคว่ำมีความสูงประมาณ 120 เมตร วัดรอบฐานได้ 233 เมตร 50 เซนติเมตร พระปฐมเจดีย์อาจจะมีอายุมากนับพันปีเลยทีเดียว แต่รู้กันไหมครับว่ารูปทรงเจดีย์ที่เราเห็นกันในปัจจุบันเป็นการสร้างเจดีย์ขึ้นมาใหม่เพื่อครอบสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งเอาไว้ และคำถามของเราก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ภายในองค์พระปฐมเจดีย์นี่แหละครับมูลค่าขุมทรัพย์หนังสืออยู่ที่คนละ 2,000 บาท
ได้เวลากับคำถามข้อที่ 1สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้นะครับสำหรับคำถามข้อนี้ครับมูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ 2,000 บาทถ้าตอบถูกนะ ถ้าตอบผิดต้องเอามาให้เรา 2,000 บาท <laughs> ถึงก็งงเลยไม่ได้บอกก่อนนี่นาไม่มีนะผิดก็คือ0คะแนน แน่นอนนะครับเราอยู่ที่จังหวัดอะไรฮะเนี่ย
นครปฐมค่ะ
เฮ้ยเก่งเว้ยแน่นอนคำถามเกี่ยวข้องกับองค์พระปฐมเจดีย์นะครับเราจะย้อนกลับไปไกลๆเลยย้อนไปในอดีตเลยนะครับ กับคำถามครับ ถามว่าภายในองค์พระปฐมเจดีย์ มีอะไรครับ กอไก่ หีบทองคำ ขอไข่ เจดีย์โบราณ หรือคอควาย เสาหลักเมือง คิดว่าข้างในองค์พระปฐมเจดีย์มีไหมหีบทองคำ
ไม่น่าจะมีนะคะ
ทำไมฮะ
เพราะว่าวัดมันไม่น่าจะมีหรอก
อ๋อวัดจะไม่มีหีบทองคำ
ค่ะ
แล้ววัดต้องมีอะไรครับ
วัดต้องมีพระค่ะ
ถ้าไม่ใช่หีบทองคำคิดว่าเป็นอะไร
ที่ไหว้พระใหญ่ๆเลยอะค่ะ
อ๋อยังรู้สึกว่าต้องไปเกี่ยวกับพระนะฮะนนท์ฮะคิดว่าไงฮะหีบทองคำ
ไม่มีครับว่าเป็นสถานที่กราบไหว้ครับน่าจะไม่มี ถ้าเป็นทองนะเป็นหีบทองคำน่าจะอยู่ร้านทองครับ
โอ้ จะมาดูทำไมที่นี่นะ ต่อไปนะเจดีย์โบราณ
มีค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ข้างในมันเก่าแก่แล้วเขาก็เลยต้องสร้างใหม่ค่ะ
สร้างอันใหม่เลย
ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ต้องทุบใหม่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเขาต้องไปทำอย่างอื่นต่อค่ะ
อ๋อ ฮะอ่ะพี่นนท์ฮะ
มีครับ
เพราะอะไรครับ
ก็คือข้างในเนี่ยจะเก่ากว่าเดิมแล้วก็ถ้ามันเก่าเกินไปมันอาจจะล้มครับ ล้มเสร็จแล้วก็ถล่มทลายหมดเลยครับ เขาก็เลยสร้างครอบไว้ครับ
เข้าไปก็ทนเลยเหรอ
มันสร้างครอบไว้ตัวนั้นมันเก่าแก่ใช่ไหมครับเก่าแก่มันก็จะอ่อนแรง
เก่าแก่ขนาดไหนเลยฮะ
2,000 ปีครับ
2,000 ปี
แล้วพอเสร็จแล้วตอนนั้นน่ะรัชกาลที่4สร้างเสร็จแล้วก็ รัชกาลที่4สวรรคตไป รัชกาลที่5ก็สร้างจนเสร็จเลยครับ
แล้วไปรู้ได้ไงว่าอะไรเก่าแก่ 2,000 ปีแล้ว
ไปดูจากประวัติครับ
ที่ไหนอ่ะ
ใน Google ครับ
อ๋อเหรอ มาที่เสาหลักเมืองคิดว่ามีไหมฮะ
ไม่มีครับ
เพราะอะไรครับ
ถ้าเสาหลักเมือง มันอาจจะไปตั้งอยู่ที่อื่นครับ
นนท์มาจากจังหวัดอะไรฮะ
สกลครับสกลนครครับ
สกลสกลมีเสาหลักเมืองไหม
มีครับ
เคยเห็นไหม
เคยเห็นครับแล้วก็เคยไปด้วยครับ
เขาไปทำอะไรกันครับชาวสกล
เขาไปกราบไหว้แล้วก็ไปเที่ยวไปถ่ายรูปอะครับ
อ๋อเป็นเขาตั้งอยู่ตรงไหนที่สกล
ตั้งอยู่กลางเมืองครับ
ที่นครปฐมเนี่ย มีไหม
ในเนี่ยไม่มีครับอาจจะตั้งแยกนะครับเพราะว่าเขาให้คนเห็นครับไม่ใช่ว่าเข้าไปนี่จะเห็น
อ๋ออ่ะมาที่แตงกวาฮะ
ไม่มีค่ะ
เพราะเหตุใดครับ
เสาหลักเมืองมันไม่น่าจะเกี่ยวกับวัดเลยค่ะ
แล้วจะเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับการ ตั้งเมือง
เอาละคุยกันทุกข้อแล้วนะ เหมือนจะได้คำตอบอยู่เนาะ
ครับ
ภายในองค์พระปฐมเจดีย์มีอะไรนะครับนนท์ตอบข้อ
เจดีย์โบราณครับ
และแตงกวาตอบข้อ
เจดีย์โบราณเหมือนกันค่ะ
เอาละครับตอบมาแล้วนะครับทั้งสองคนถ้าถูกต้องนะครับสำหรับข้อขอไข่เจดีย์โบราณรับขุมทรัพย์หนังสือ 2,000 คูณ 2 คือ 4,000 บาท ถ้าผิดก็คือ 0 นะครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับแต่ผมมาศึกษามาแล้วสบายๆครับ
หนูเพิ่งรู้จักเจดีย์ครั้งแรกค่ะ ข้อนี้ก็เลยยากมากเลยค่ะ
และภายในองค์พระปฐมเจดีย์มีอะไรคำตอบก็คือข้อ ขอไข่เจดีย์โบราณถูกต้อง
ตอบได้ถูกต้องทั้งคู่เลยนะครับน้องนนท์และน้องแตงกวา เพราะว่าภายในขององค์พระปฐมเจดีย์นั้นคือเจดีย์โบราณโดยเชื่อว่าองค์พระปฐมเจดีย์เคยถูกบูรณะมาแล้วหลายครั้งกว่าจะเป็นรูปทรงแบบที่เราเห็นในปัจจุบัน ที่สันนิษฐานแบบนี้ก็เพราะพระเจดีย์เดิมที่อยู่ชั้นในสุดมีลักษณะทรงโอคว่ำ หรือทรงมะนาวผ่าซีกแบบเดียวกับพระสถูปในประเทศอินเดีย แต่กลับมียอดเป็นปรางซึ่งเป็นศิลปะเขมร และต่อมาได้รับการบูรณะอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยสร้างเจดีย์ทรงระฆังคว่ำขนาดใหญ่ ครอบเจดีย์โบราณอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ ข้อแรกผ่านไปได้แบบชิวๆตอบถูกทั้งคู่รับขุมทรัพย์หนังสือสะสมเพื่อมอบให้มูลนิธิยุวพัฒน์ 4,000 บาทครับ นอกจากเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาจนเป็นตำนานของพระปฐมเจดีย์ให้เราได้เรียนรู้กันแล้ววันนี้คุณลุงพนมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพระปฐมเจดีย์จะมาเล่าประวัติให้เราฟังกันแบบเจาะลึกเลยล่ะครับ
อยากทราบประวัติมากเลยฮะมาที่นี่ครับ
โอ้รัชกาลที่ 4 ท่านได้เสด็จธุดงค์มาตอนนั้นท่านบวชเป็นพระเสด็จธุดงค์มาเจอพบเจดีย์สององค์สร้างซ้อนกันอยู่ในป่ารกร้าง
อ๋อ
แล้วก็ไปทูลรัชกาลที่ 3 ว่าให้มาบูรณะ รัชกาลที่ 3 ก็บอกว่าเป็นเจดีย์ที่ตั้งอยู่ในป่ารกร้างสร้างไปแล้วจะมีใครมากราบมาไหว้มาบูชาหรือเปล่าพระองค์ก็ได้อธิษฐานว่าถ้าพระองค์มีบุญมีบารมีได้ขึ้นเป็นใหญ่ในแผ่นดินพระองค์จะมาสร้างองค์พระปฐมเจดีย์เพราะนั้นองค์พระปฐมเจดีย์องค์ปัจจุบันเนี่ยรัชกาลที่ 4 สร้างแล้วภายในขององค์พระปฐมเจดีย์นั้นบรรจุไว้ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นใครมาใครไปหรือผ่านมาก็จะกราบจะขึ้นมาเคารพบูชากราบไหว้นะนี่ก็คือประวัติขององค์พระปฐมเจดีย์
พระบรมสารีริกธาตุคืออะไรเหรอคะ
เออฮะ
พระบรมสารีริกธาตุก็คือกระดูกของพระพุทธเจ้าครับ
ขอถามหน่อยครับ
ครับ
อืม
ทำไมรูข้างบนเจดีย์ครับมันเป็นรูสี่เหลี่ยมรูวงกลมมันชำรุดหรือเปล่าครับ
โอ้ช่างสังเกตช่างสังเกตนะเออ
ไม่ได้ชำรุดลูกช่างสังเกตไม่ได้ชำรุดลูกรูพวกนี้มันรูสร้างมาตั้งแต่โบราณแล้ว
อ๋อ
สร้างตั้งแต่องค์พระปฐมเจดีย์เสร็จแต่ละคนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเวลาองค์พระปฐมเจดีย์กระเบื้องหลุดสมควรที่จะขึ้นไปบูรณะก็จะใช้เสาเนี่ยเสียบเข้าไปในรูเนี้ยเพราะนั้นรูสี่เหลี่ยมเล็กๆเขาเรียกว่ารูสำหรับเสียบเสาตั้งนั่งร้าน
อ๋ออ๋อ
ส่วนรูกลมๆนะเขาจะเรียกรูหาร
เออ
ก็คือการสร้างของใหญ่ๆถ้ามีรูเยอะๆมากๆมีช่องเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้องค์พระปฐมเจดีย์เบาแล้วก็ระบายความอับชื้นภายในได้ด้วย
อ๋อ อ๋อมีประโยชน์มีการคิดนะเออ
มีประโยชน์
ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับองค์พระปฐมเจดีย์ไปพอสมควรเลยนะครับ ต่อไปเวลาที่เราเห็นช่องหรือรูบนองค์พระปฐมเจดีย์ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าช่องเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ทั้งสิ้น อีกช่องที่เห็นโดดเด่นมากๆก็คือช่องใบโพธิ์เป็นช่องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาช่องต่างๆบนองค์พระปฐมเจดีย์ ถูกทำขึ้นอย่างสวยงามและประณีตมากๆหากนับดีๆจะเห็นว่ามีทั้งหมด4ช่อง4ทิศเลยล่ะครับ และแน่นอนว่าช่องใบโพก็มีประโยชน์เหมือนกัน ซึ่งคำถามข้อที่2ของเราก็เกี่ยวกับประโยชน์ของช่องใบโพนี่เองข้อนี้มีมูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ 3,000 บาท
ได้เวลากับคำถามข้อที่ 2สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้นะครับในข้อนี้นะครับถ้าตอบถูกต้องนะครับขุมทรัพย์หนังสือ 3,000 บาทคูณ 2 เลยครับเท่ากับ 6,000 บาท แน่นอนเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับองค์พระปฐมเจดีย์ฟังดีๆ คำถามครับ ช่องใบโพ มีประโยชน์อย่างไร กอไก่เป็นช่องกระจายเสียง ขอไข่เป็นทางเข้าองค์พระชั้นใน หรือคอควายป้องกันการถล่ม นี่ไงข้างบนเห็นไหมเห็นช่องนั้นไหม
เห็นครับ
เนี่ยช่องเนี้ย มีประโยชน์อย่างไร มาทีละข้อเป็นช่องกระจายเสียงพอเข้าใจไหมครับสมมุติว่ามีการสวดมนต์มีการประกาศอะไรก็
เข้าใจค่ะ
ว่าตอนนี้
ออกมา คิดว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่า
เพราะว่า เวลาพระสวดมนต์เนี่ยมันจะมีเสียงออกมาครับ
ทำไมต้องออกมา
เหมือนพวกเราเนี่ยครับให้ฟังแล้วมันก็ มีสติขึ้นครับ
แล้วทำไมต้องให้คนแถวนี้ได้ยินล่ะ
ถ้าเกิดเขาอยากได้ยินแต่เขาไม่ได้ยินล่ะครับ เขาก็เสียใจสิครับ
โอ้กลัวชาวบ้านแถวนี้เสียใจ นะมาที่แตงกวาคิดว่าใช่หรือเปล่าเป็นช่องกระจายเสียง
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
ถ้าพระอยู่ข้างบนแล้วสวดมนต์ แล้วพระอยู่ข้างล่างเขาก็จะได้ยินเผื่อเขาจำไม่ได้ค่ะ
อ๋อใครที่อยู่ข้างล่างนี้อาจจะยังไม่แม่นบทสวด ได้ยินมาก็จะสวดกันเป๊ะ
ค่ะ
นะมาที่ขอไข่เป็นทางเข้าองค์พระชั้นในหมายถึงทางเข้าด้านในนั่นเองนะครับคิดว่าใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันก็ต้องมีบันไดแต่มันสูงมากเลยนะครับ
หรือว่าปีนขึ้นไปแบบสไปเดอร์แมน
ไม่ใช่นะครับเราไม่ใช่สไปเดอร์แมนครับเราเป็นคนธรรมดาเราจะขึ้นไปได้ไงเราต้องเดินไปครับ
อ๋อ แล้วจะเดินไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้อีกเอา
มันก็ต้องมีประตู ตรงข้างล่างสิครับ
น้องแตงกวาว่าไง
ถ้าปีนขึ้นไปมันก็ต้องมีบันได ถ้ามันไม่มีบันไดมันก็จะปีนไม่ได้ค่ะ ถ้าปีนขึ้นไปแล้วลื่นตกลงมาก็จะบาดเจ็บได้ค่ะ
ใช่ดูน่าจะลื่นทีเดียวล่ะนะโดยเฉพาะหน้าฝนนะ
มันดูเล็กเกินไปดูเล็กเล็กมันไม่น่าจะเข้าไปได้อะค่ะ
อันนี้เรา ดูจากไกลๆไงเลยเหมือนเล็กที่จริงก็มันอาจจะไม่เล็กเท่าไหร่หรอก
ถ้าเป็นพี่กบปีนไหม
โอ้ไม่ปีนอันตรายเกินไป อันนี้เราไม่เข้าอยู่แล้วนี้น่าสนใจมาข้อคอควายป้องกันการถล่มฮะพี่นนท์คิดว่าเป็นไงข้อนี้
ไม่น่านะครับเพราะว่า ถ้าต้องป้องกันการถล่มเนี่ยก็ต้องมีฐานแล้วก็มี ตัวประคองนะครับ
อ๋อน่าจะมีโครงสร้างประคองไว้ มาที่น้องแตงกวาคิดว่าไงป้องกันการถล่มช่องเนี้ย
ไม่น่าจะ ป้องกันได้อะค่ะ หนูแค่คิดว่ามันน่าจะเป็นช่องระบายอากาศระบายลมเย็นดีค่ะ
แล้วใครต้องการให้ระบายอากาศขนาดนั้นล่ะครับ
ถ้าพระอยู่ข้างในพระก็จะได้สวดมนต์เย็นสบายค่ะ
โอ้ช่องนี้
คนอื่นก็ด้วยค่ะ
อ๋อนี่น่าสนใจนะนี่น่าสนใจนะอ่ะ พร้อมจะตอบไหม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะช่องใบโพมีประโยชน์อย่างไรนะครับนนท์ตอบข้อ
กอไก่ช่องกระจายเสียงครับ
แตงกวาตอบข้อ
กอไก่ช่องระบายเสียงค่ะ
อ๋อกระจายเสียง
กระจาย
กระจายเสียงระบายเสียงใกล้เคียงกัน ตอบมาแล้วทั้งสองคนถ้าถูกต้องนะครับรับขุมทรัพย์หนังสือ 3,000 คูณ 2 เท่ากับ 6,000 บาทแต่ถ้าผิดนะครับข้อนี้เป็น0และคำตอบที่ถูกต้องครับช่องใบโพมีประโยชน์อย่างไรคำตอบก็คือข้อ
กอไก่ครับ กอไก่กอไก่ไก่กอไก่กอไก่
ไก่ก็ไก่แน่นอน
ใช่ช่องกระจายเสียงไหม ข้อ ขอไข่ครับ
โอ้ หมดสิทธิ์
ข้อนี้ไม่ได้ขุมทรัพย์หนังสือครับ
ตาดัน นั่น ผิดไปข้อหนึ่งครับนิดเดียวเอง แต่ว่าผมก็ได้ความรู้นะครับเดี๋ยวเก็บ ไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง
เสียดายแต่ไม่เป็นไรค่ะ โอเคอยู่ค่ะ ได้มาที่นี่ก็คุ้มค่าแล้วค่ะ
ตอบผิดไปแบบน่าเสียดายนะครับข้อนี้ เพราะจริงๆแล้วช่องใบโพมีไว้เพื่อใช้เป็นทางเข้าองค์พระชั้นใน แต่ต้องบอกเลยนะครับว่านักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้าไปชมได้ จะมีเพียงแต่ช่างที่ทำหน้าที่ซ่อมบำรุง เจ้าหน้าที่ของทางวัด และนักโบราณคดีเท่านั้น ที่จะใช้ช่องใบโพเพื่อเข้าสู่ด้านใน โดยที่บันไดทางขึ้นจะอยู่ที่ทางทิศใต้ฝั่งเดียวเท่านั้น แถมยังมีความสูงอยู่ในระดับที่อันตรายมากๆ หากคนทั่วไปจะปีนขึ้นไปครับ ข้อนี้ไม่ง่ายเลยทำให้ทั้งคู่สับสนจนตอบพลาดไป แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าวันนี้น้องๆทำได้ดีมากๆแล้ว
เอาละครับเด็กๆวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างน้องแตงกวาครับ
หนูเพิ่งเห็นเจดีย์ครั้งแรกหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ มันใหญ่โตมโหฬารมากเลย หนูอยากจะเข้าไปมากเลยอะค่ะ
วันนี้มีโอกาสเคยเห็นแต่ในภาพมาเจอของจริงโอ้มันเกินจะคาดคิดอะนะ น้องนวลล่ะ
ถือว่าคุ้มมากจริงๆครับ
ครับ
สกลนครมาที่นี่นะไกลครับแล้วคุ้มมากจากที่ผมไปอ่านใน Google ดูประวัติมาเจอของจริงใหญ่โตมโหฬารจริงๆนะครับ คุ้มมากๆเลยครับ
ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่พามานะครับเดินทางไกลมาให้เด็กเปิดประสบการณ์จริงๆนะครับครั้งหน้าเราจะไปเปิดโลกกว้างกันที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่กับท้าให้อ่าน The Reading Hero นะครับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย
สัปดาห์นี้คู่หูฮีโร่นักอ่านของเราวิเคราะห์กันอย่างเต็มที่ และสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้เพิ่มอีก 4,000 บาท รวมตอนนี้ผ่านไป 8 สัปดาห์ สามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือ เล่นเพื่อให้มูลนิธิยุวพัฒน์รวม 59,000 บาทแล้วครับ ไหนๆก็มาถึงพระปฐมเจดีย์ทั้งที จะให้พลาดการสักการะพระร่วงโรจนฤทธิ์พระประจำวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารได้ยังไง
เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยที่มีพระพุทธลักษณะสมบูรณ์ใครมาแล้วก็จะต้องมากราบมาไหว้อ้าวดอกไม้ธูปเทียนเลย
มาเลยฮะ
ใครมาไหว้แล้วขอให้มีอายุยืนยาวนาน
อืม
ลูกหลานมีชื่อเสียงครอบครัวมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยนี่ขอพรหลวงพ่อนะอ้าวไหว้
อืม
ให้หนูเรียนเก่งๆขอให้ถูกหวยทุกวันได้ไหมหนูอยากถูก